Tan cerquita de mí y me hacía falta, porque la última vez que vine tú no estabas,
ไม่มีนี่นะครับ โอ้แน่นมากเลย
baby.
ลูกดิ๊กลูกดิ๊กไปหมดเลยครับ
Oh, vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte mover.
สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมคูณนะครับ Muscle Man เดี๋ยววันนี้เรามาจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวจะพาไปวันนี้จะไปหลายที่นะครับ ไปบ้านญาติไปหลายที่เยอะมากเลย แล้วก็สำคัญสุดคือจะพาไปดูด้วงนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ คนเนี้ยคือเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยดาวนี่เขาเป็นเขาเป็นคนที่ชักชวนให้มาเข้าวงการเลี้ยงตัวหนอนนะครับด้วงเนี่ยเป็นตัวหนอนที่มันตัวใหญ่กระดึบกระดึบกระดึบนะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือแพมนะครับ วันนี้เขาไม่ได้ขายยา ส่วนคนนี้ก็หวายนะหวายเข้ามาหาแฟนนะครับ แต่ว่าโดนแฟนไม่ให้เข้าหอฮะพฤติกรรมไม่ดีนะ ก็จะต้องไปหาร้านกาแฟสิงสถิตนะ แล้วก็เจอกันตอนเย็นโอเคเดี๋ยวพาไปดู กันครับ ครับก็ตอนนี้มาถึงฟาร์มด้วงนะครับ ที่ขอนแก่นมามาให้ดูด้วงนะครับว่าเป็นประมาณไหน
นี่เอาตัวอ้วนๆตรงนี้
เอ่อเดี๋ยวนะครับ นี่นะฮะนี่นะฮะแดงๆนี่น่าจะ โอ้สามสิบกว่าวันก็จะประมาณนี้
อันนั้นสามสิบกว่าวัน ทำไมกะละมัง
ก้นดุกๆเลยเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไงจับขึ้นมา
อันนี้กะละมังเบอร์อะไรคะ
นี่ ตัวอย่างนี้เลย ดูดิ โอ้โห แน่นปัก ประมาณนี้นะครับสามสิบกว่าวันแล้วก็ จะมีคือ การเจริญเติบโตของด้วงก็จะเป็นแบบว่า พ่อแม่พันธุ์หนึ่งคู่ก็จะเอาลงถังไปเงี้ย แล้วก็สิบห้าวันเขาจะออกเป็นลูกออกมาเป็นไข่วางไข่ในเปลือกมะพร้าวเสร็จปุ๊บแล้วก็แยกพ่อแม่พันธุ์ออกก็ขุนต่อไปอีกสามสิบกว่าวันประมาณสามสิบห้าวันก็จะได้ตัวอ้วนประมาณอย่างนี้ครับผมก็เริ่มเพิ่งเริ่มเลี้ยงเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเดี๋ยวพาไปดูพ่อแม่พันธุ์ฝั่งนู้นนะครับ ครับครับ นี่ครับนี่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับโอ้เยอะเลย นี่แหละครับเวลาที่มันออกไข่เป็นตัวหนอนมาจาก พ่อแม่พันธุ์แบบนี้เลยนะครับเนี่ยในมือเนี่ยนะครับโอ้แน่นมากเลย ลูกดีลูกดีไปหมดเลยครับ นะครับ ก็คือคู่หนึ่งจะออกลูกประมาณร้อยกว่าตัวเลยใช่ไหมครับ แน่น นะฮะนี่
จะเป็นแม่พันธุ์ตัวต่อไปไม่ใช่ละ
คนนี้ ดาวนี่นะครับก็ทำเพิ่งเป็นลูกฟาร์มนะครับ พามาดู นี่นะครับพา ทุกท่านมาดูฟาร์ม
ก็เลยแบบ ก็เลยติดต่อแล้วโชคดีตรงที่ว่ามันมีตลาดส่งออกไงครับ
นี่นะครับเป็นแม่พ่อแม่พันธุ์อยู่ในขวดเดี๋ยวนะครับพลิกดู
อะไรนะ
นี่ก็ไม่เห็น
พลิกดู โอ้เต็มไปหมดเลยนะครับเราก็เจาะรูให้ นะครับ
เขาจ่อไว้เยอะๆหน่อยว่า
อันนี้ก็เป็นฟาร์มด้วงที่ขอนแก่นนะครับใครจะ อยากทำฟาร์มอยากเลี้ยงด้วงขายก็มาซื้อได้ที่นี่
นี่มันลอยของเพิ่นก่อน
นะครับเป็นฟาร์มด้วง นะครับ พา พาเดินดู ผมชอบดูตอนที่มันเป็นตัวหนอน
ส่งอาหารอีกไม่เสร็จแล้ว จะไปเยี่ย ส่งไปเกาหลีหมองเก่าป่ะแม่ อืมโอเคครับแม่ ได้ครับแม่ได้ครับ
Ya vi que estás aquí, tan cerquita de mí, y me hacía falta, porque la última vez que vine tú no estabas, baby. Oh, vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte mover lento, hasta que el solo junte nuestros cuerpos. Lento, yeah. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar.
นี่นะครับก็ข้างในนี้ ตัวหนอนที่เราเห็นเนี่ยมาเข้าฝักแล้ว
เสียดาย ตอนแรกผมบอกให้พี่คุณเอารถกระบะมาผมจะยกกระมังให้พี่เลย
นี่นะฮะดู มันข้างในนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์มัน
มาพี่จะเอ้รัดขั้นตอนไปเลย
นะครับ ที่เห็นอย่างนี้นะครับเป็นเป็นพ่อแม่พันธุ์มันนะครับมันจะอยู่อยู่ข้างในข้างในนี้นะครับเป็นตัวผู้ตัวเมียเป็นที่มันเป็นแมลงแล้วก็คือตัวหนอนในที่มันกระดึบกระดึบเนี่ยมันเข้าไปพันไว้ข้างในนะฮะ ดีเลย ครับก็สวัสดีครับก็คือตอนนี้นะครับวันนี้ทั้งวันก็คือไปที่ขอนแก่นนะครับเดินทางทั้งวันแบบ เหนื่อยมากนะครับแล้วก็ตอนนี้เพิ่งกลับมาถึงที่บ้านที่จังหวัดมหาสารคามนะครับก็ลง ด้วงไปแล้วเนี่ยนะครับเป็น สิบถังก็คือเป็นด้วงลงใหม่แล้วก็มีกำลังจะ ออกมาเป็นตัวพ่อตัวแม่อีกนะครับอีกประมาณห้าถังนะครับเป็นห้ากระมัง ก็รอดูนะครับว่าผลผลิตผมในเดือนหน้าหรือเดือนถัดไปนะจะเป็นยังไงเพราะว่าผมตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ บ้านสวนนะครับของผมอยู่ที่สารคาม ตอนนี้แวะออกมาทำ ฟาร์มด้วงที่นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาของ พวกเขาเนี่ยใส่กระมังไว้จริงๆดูเหมือนน้อยนะยังไม่ได้แยกกระมังเพราะว่าจริงๆมีพ่อแม่พันธุ์อีกหลายหลายร้อยคู่เลยนะครับที่ รอการ เขาเรียกอะไรเข้าฝักอยู่นะครับให้ดู เนี่ยมันจะเป็นฝักแบบนี้ แล้วมันก็จะ จะจะออกจากฝักมาเป็นแมลงแมลงก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยฮะอยู่ในนี้เยอะไปหมดเลย โอเคดูนะฮะ แล้วก็ พอมันเป็นพอมันเป็นแมลงเงี้ยเราก็จะเอาใส่กระมังสมมติหนึ่งกระมังอย่างเงี้ย จะใส่ประมาณห้าคู่นะห้าถึงหกคู่นะครับคู่หนึ่งก็จะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับตัวผู้ห้าตัวตัวเมียห้าตัวนะครับก็เป็นตก ห้าคู่ต่อกระมังนะครับก็อาจจะแยกไปอีกสักมีแผนจะขยายอีกเป็นร้อยกระมังเลยนะครับแล้วก็ ค่อยจะส่งฟาร์มนะครับก็มารอดูว่าผลผลิตจบเดือนนี้เดือนหน้าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะให้ติดตามทั้งชีวิตการเล่นกล้ามแล้วก็ชีวิตของด้วงนะครับแต่วันนี้คุณ Muscle Man ก็ขอปิด vlog ไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
Baby, yo, vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte mover lento. Hasta que